ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ้าคุณอาจารย์พระราชพัฒนวัชรบัณฑิต รองยานโยขอนแก่นเจ้าวาดพระธาตุพระรามหลวงองค์ประธานเพื่อให้ท่านอาจารย์
ที่มุ่งจะรักษาธรรมเนียมปฏิบัติที่บุรพชนได้นำพาธรรมของพุทธศาสนา ให้มั่นคงสถาพรสืบไป ขออนุโมทนาในกุศลจิตของท่านทั้งหลายมาณโอกาสนี้ พระในวันนี้ได้ศึกษา อบรมตามหลักสูตรนักธรรมที่คณะสงฆ์ได้กำหนดที่จะยังความเจริญรุ่งเรืองให้แก่สังคมประเทศชาติ ดังที่บรรพชนนอกจากมีความเข้าใจในพระสัทธรรมแล้ว ยังต้องสามารถใช้ความรักและเชิดชูเอกลักษณ์ของชาติ พระภิกษุสามเณรเองในฐานะพุทธศาสนทายาทและผู้ดำรงรักษาความเป็นไทยด้วย การสอบธรรมสนามหลวงเป็นโอกาสที่ผู้ที่ได้ศึกษามา อีกทั้งผลสอบย่อมเป็นพยานให้สังคมได้ทราบว่า ท่านเป็นผู้รู้ธรรมตามในพระพุทธศาสนาได้สืบไป สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า สุวิชาโน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลสมบัติที่ได้กรอบไว้ด้วยดีแล้วนั้น จงอำนวยผลตลอดกาลเป็นนิจเทอญ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์แม่กองธรรมสนามหลวง
ทั้งในส่วนของ เจ้าสำนักศาสนศึกษา ทั้งในส่วนของผู้เข้าสอบ ประการที่หนึ่งก็คือดำรงมั่นคงได้ ต้องมีองค์ประกอบที่เป็นหัวใจสำคัญอยู่สองประการ สองประการนี้คือศาสนธรรม พระศาสนาก็ไม่สามารถที่จะดำรงมั่นได้ การสอบนักธรรม การวัดถึง คุณภาพประสิทธิภาพ การบริหารจัดการ ในส่วนของได้มีความรู้ความเข้าใจ ในศาสนธรรม เมื่อปี 2-3 ปีย้อนหลัง ถ้า เจ้าสำนักหรือโดยรวมอาจจะมองเพื่อเป็นสถิติว่า ในระดับสำนักเรียนสำนักสาธารณศึกษานั้นๆ สถิติของผู้เข้าสอบ มีผลสัมฤทธิ์ในการ ต่างกันอย่างไร เราคิดจาก3 ปีย้อนหลัง เป็นการบริหารจัดการศาสนบุคคล เพื่อนำไปสู่รูปแบบการพัฒนา การเรียนการสอนพระปริยัติธรรมของเรา พวกเราทุกรูป ทั้งในส่วนของศาสนา เหมือนเหมือนกัน นี่คือส่วนที่หนึ่งที่พวกเราทั้งหลาย ต้องตระหนักร่วมกันตามที่ เจ้าบุญสมเด็จ แม่ฟองคำได้ให้โอวาท ในส่วนที่สอง การเรียนการศึกษาพระธรรมแผนกธรรม โยโวอานันทะธัมโมจะวินโยจะเทสิโตปัจจโต โซโวมนัจเยนะ พระธรรมวินัยคือศาสดาแทนเราตถาคต ส่วนที่สองเนี่ย เป็นการขออานุภาพแห่งคุณงามความดี อานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีหลวงพ่อพระศรีสัตนาคณหุตหลวงพ่อพุทธพลักษ์มหาศักดิ์สิทธิ์ จงอำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนา ภายใต้ร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า